แค่
คน
แค่เป็น
อ้าวจริงว่าพี่พี่เหรอ
แทม
ไอ้เชี่ยเพลงน้ำโมดแม่งปราบเซียนว่ะ
ทำไมเหมือนร้องแต่คนคนคนอยู่เรื่อยๆเลยวะทั้งเพลงเลย
รายการนี้กลับมาอีกแล้วอ้าวรูปเกมอะไรนะ
ร้องตลอดแถวครับผม
ต้องส่งไปอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวให้แขกรับเชิญแนะนำตัวซะหน่อยเออวันนี้
อ่ะโอเค Babepoom ครับจาก Dumb Recordings นะครับผม
สวัสดีค่ะ Fyeqoodgurl ค่ะจาก Dumb Recording เหมือนกัน
กติกาง่ายมากร้องคนละหนึ่งพยางค์ห้ามร้องผิดใครร้องผิดตีด้วยไม้หน้าสาม
อุ้ยอย่างนี้หนูตายเลย
อันนี้อันนี้ถูกกด YouTube ด้วย
หยอกหยอก
ทุกคนต้องร้องเพลงแบบเรียงแถวคนละหนึ่งพยางค์ต่อกันไปเรื่อยๆให้จบท่อนฮุกหนึ่งฮุกโดยในหนึ่งฮุกห้ามร้องผิดเกินสามครั้งหากผิดเกินจะถือว่าเพลงนั้นทำภารกิจไม่ผ่านมาดูกันว่าจะสำเร็จทั้งหมดกี่เพลง
ซึ่งวันนี้ที่เตรียมมาประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าเพลง
อันนี้เราถ่ายเสร็จกี่โมงนะครับ
ถ่ายไปประมาณตีสาม
ตีสามครึ่ง
โอเคโอเคเจ็ดเพลงทั้งหมดเจ็ดเพลง
ซึ่งวันนี้เราเล่นกันเป็นทีมแต่เราจะต่อแถวกันช่วยกันทั้งหมดเราจะไม่มีใครแบบว่าเฮ้ยตัวใครตัวมันอะไรอย่างงี้เออ
อ่ะเพลงแรกวาดไว้ของโบกี้ไลออน
ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้
เอาท่อนฮุกใช่ไหม
ท่อนฮุกอย่างเดียว
ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้
อ่าวาดไว้รอบแรกพี่ปองเริ่มครับ
ที่
เธอ
เคย
บอก
ฉัน
อยากร้อง
ให้
อยู่
ให้
ได้
เอาคีย์ด้วยเหรอ
ถ้า
มีคีย์ด้วย
เธอ
ไม่
อยู่
โปรด
รับ
ที่ไหนรู้
เออ
เธอ
ยัง
อยู่
ใน
ใจ
ที่
เคย
บอก
ฉัน
อย่า
ไปไป
ไปไหนอ่ะ
อย่าไปอะไรวะอย่า
ร้อง
ไปอย่าร้องไห้เออโอเคโอเคเอาใหม่
โอเค
อ่ะพร้อมไหมฮะรอบที่สองเริ่มครับ
ที่
เธอ
เคย
บอก
ฉัน
อย่า
ร้อง
ให้
อยู่
ให้
ใน
เธอ
เธอ
ไม่
อยู่
โปรด
รับ
รู้
เธอ
ยัง
อยู่
ใน
ใจ
เอ้ย สูงเลย
เธอ
เคย
บอก
ฉัน
อย่า
ร้อง ให้ อยาก
ขอ
โทษ
นะนะ
ที่เธอเคยบอกฉันอย่าร้องไห้
ไปไป
เป็นเพลงน่ารักไปเลยอยากอยากขอโทษนะ
อย่าขอโทษนะ
นะ เออได้อยู่
ได้
เหลืออีกหนึ่งรอบเหลืออีกหนึ่งรอบในสำหรับเพลงนี้
สลับสลับสลับ
อ่ะโอเควาดไว้ด้านซ้ายเริ่มครับ
ที่
เธอ
เคยบอก
ฉัน
อย่า
ร้อง
ไห้อยู่
ให้
ถ้า
เธอไม่
อยู่
รับ
รู้เธอ
ยัง
อยู่
ในใจ
ที่
เคย
บอก
ฉันอย่า
ร้อง
ให้
อยาก
ขอโทษ
ที่
ทำ
ไม่
ได้ที่
วาด
ไว้
ด้วย
กัน ตอน
ตอน
อยากคลุมทุกความทรงจำให้มันหายไป
จากแล้วจากนี้ฉันต้องฝันคนเดียว
ชอบเดียวอ่ะ
ต่อครับเพื่อนๆครับมายืนกันอยู่ตรงนี้เนี่ยบอกเลยผมเหมือนจะง่ายแต่จริงๆมันต้องใช้สติ
ใช่
จริงๆมันไม่ยากแค่ก็ต้องประคองสตินิดนึง
แปลว่าวาดไว้ ไม่เป็นไรเนาะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เลยหกเพลงแน่
เพลงที่สองเพิ่งกำลังมาแรงเลยไม่รับความเห็นต่าง
เธอเป็นแฟนฉันแต่ว่าฉันน่ะเป็นแฟนเธอได้ยัง
อ่า
โอเค
เพลงที่สองไม่รับความเห็นต่างพี่สงเริ่ม
เธอ
เป็น
เป็นแฟน
ฉัน
ได้ได้ เอาไม่ได้ยัง
เธออีกรอบเดี๋ยวพี่ทวนให้อีกรอบเธอเป็นแฟนฉัน
โอเคนะรอบที่สองไปครับ
มั่นใจเธอ
เป็นแฟน
ฉัน
แต่
ว่า
ฉัน
น่ะ
เป็น
แฟน
เธอ
ได้
ย่า
ก็
เธอ
เป็น
ของ
เออเอา
ใบเขา
ฉัน
ไม่
เห็น
ต้อง
เป็น
ของ
ใคร
หรอก มัง
หรือ
เออ
เธอ
ลอง
มองไป
เออ
ไม่รู้เขาใบอะไรกันใบด้วยอะ
โดอะไรโดเลอะไรโดเล
มี
เฮ้ยถูกแล้วกูจะตอบโดเรมอนแล้วนะเมื่อกี้
ที่ที่
ไหน
กัน
วัน
จันทร์ฉันคิดถึงเธออยู่วันหลังการไปหาได้ไหม
รอบสุดท้ายของรับความเห็นต่างนะครับพี่บองไป
เธอ
เป็น
แฟน
ฉัน
แต่
ว่า
ฉัน
น่ะ
เป็นแฟน
เธอ
ได้ยัง
ไม่ไม่
โอเคแปลว่าไม่ได้อะไรใช่ไหมแปลว่าไม่รับความเห็นต่างเฟลไม่เป็นไรเราเหลือห้าเพลง
เดี๋ยวเราทำเต็มเลยห้าห้าข้อ
ใช่
ใช่
ทำเต็มห้าข้อ
ใช่
เต็มยังไงก็ถูกห้าข้อ
มันง่าย
มั่นใจไว้ก่อน
ว้ายเพลงต่อไปเพลงอะไร
ผู้ถูกเลือกให้ผิดหวัง
เฮ้ยเพลงนี้ผมชอบมาก
ฉันรักใครฉันต้องเป็นคนผิดหวังสุด
รอบแรกผู้ถูกเลือกให้ผิดหวังพี่บองไป
ก็
เมื่อ
ฉัน
รัก
ใคร
ต้อง
ผิด
โอเครอบที่สองไปครับ
กอ
เมื่อ
ฉัน
รัก
ใคร
ฉัน
ต้อง
เป็น
คน
ผิด
วัง
สูตร
ท้าย
เมื่อ
รัก
ไป
หัวหัวหัว
ใจ
ต้อง
แต่
ทุกครั้ง
ทำ
ไม่
ต้อง
เป็น
ชา
ผู้
ถูก
เลือก
ให้
ผิด
ว้า
เก่งมาก
ง่ายว่ะ
ง่ายอ่ะ
มียากกว่านี้ป่ะ
โอ้ยแต่เอาไว้วันหลังนะที่ยากกว่านี้เพราะวันนี้ไม่ไหว
แล้ว
ใช่
เพลงต่อไปเพลงอะไรฮะ
สลักจิต
โอเค
ยังแอบนัดพบเจอกับเธอ บางคืนในฝัน
สลักจิตรอบแรกไปครับ
ยัง
แอบ
นัดพบเออ
เจอกับเธอ
ในในในคืนในฝันไง
บาง
ในคืนในฝันก็เหมือนกันโอเคบางคืนก็ได้
พอแล้วลูกพอแล้วลูกอายเขาอายเขาพอแล้วลูกสลับตำแหน่งไป
มารอบที่สองพี่ปองไป
ยัง
แอบนัด
พบเจอ
กับ
เธอ บาง
คืนใน
ฝัน
แอบอิง
ซบ บนเออ
เงา
ของเธอ
ใน อ้อม
กอด
เขา แม่
นาน
ป้า
สาม
ป้าป้าอันนี้
สอง
ป้าอันนี้ อันนี้
หมดเวลา
อะไรอ่ะ
กูจะบอกว่า
เข้า
เข้าแบบทวด
แม้นานเท่าใดไม่เคย
โอ้ไม่นานเท่าไรใช่ไหมโอเค
ไม่เป็นไรรอบสุดท้ายเอ้ยไป
ยัง
แอบ
นัด
พบ
เจอ
กับ
เธอ
บาง
คืน
ใน
ฝัน
แอบ
ซบซบ
หนูเห็นพี่ทำท่าเนี้ยหนูมั่นใจมากซบ
ซบ
ซบซบปีไม่นอนนอนแอบนอน
แม่งไล่วะ
หมดหมดโอกาสแล้วป่ะ
หมดโอกาส
เอาจริงป่ะ
ทางชีวิตนี้ไม่ได้แล้ว
โอ้ยเดี๋ยว
โอเคห้ามร้องสลักจิตอีกเหรอสลักจิตเป้
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรยังไงเราก็มีมาคะแนนหนึ่งแล้ว
มันยากเพลงนี้มันมันยากคำแบบสวยอะคำสวย
ปลอบใจตัวเองหน่อยพี่ตอนนี้
อ่ะเพลงต่อไป
ไปเพลงเก่าบ้าง
โอ้
แค่คนอีกคน
อุ้ย
โอ้โหอันนี้
แค่เป็นอีกคนคนอีกคนคนหนึ่งคน
โอเค
แค่
เป็นอ๋อเลยเหรอ
เป็นคนเริ่ม
แค่
เป็น
คน
คนอีก
คน
คน
หนึ่ง
คน คน
ฮะ
ถูกแล้ว
ที่
รัก
เธอ
ไกล ไกล
คน
ที่
ไร
ตัว
ตน
สายสายสาย
ในสายตาไง
เฮ้ยหนูขอดูได้ไหม
พี่ทำไมทำไมเหมือนผมร้องแต่คนคนคนอยู่เรื่อยๆเลยวะทั้งเพลงเลย นึกนึกอะไรไม่ออกพูดคนไว้ก่อน มันอาจจะถูกมีมีที่ถูกอยู่
แค่คนอีกคนรอบที่สองเอ้ยไป
แค่
คน
ที่สอง
แค่เป็น
อ้าวจริงว่าพี่พี่เหรอ
ทำ
อีกคนคนอีกคนคนหนึ่งคน
ไอ้เชี่ยเพลงน้ำโมดแม่งปราบเซียนว่ะ
มารอบสุดท้ายแค่คนอีกคนเริ่ม
แค่
เป็น
อีก
คน
คน
อีกนะ
คนคน
หนึ่ง
คน
คน
ที่จาก
เออ
ไกล
ไกล
คนที่
ไร้
ตัว
ต้น
ในสาย
ตา
แค่
คนคน
อีก
คน
เป็น
อีก
คน
ตายเบอร์แล้วถึงคนชัวร์
ที่
มอง
แต่แต่
โอ๊ยมองอยู่เว้ย
มองอยู่ไอ้
เคยเล่นวงน้ำมนต์จริงเปล่า
กูกูเคยเล่นกับน้ำมนต์แต่กูไม่เคยร้องไง
อ้าวคนอีกคนเฟล
มาเพลงที่หกใครเพื่อนแก
โอ้โหเนื้อเยอะอะเพลงเนี้ย
ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแก
ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแกว่าใครเพื่อนแกถามกันบ้าง
ใครเพื่อนแกไป
ไม่
ได้ยา
จะ
เป็น
เพื่อน
แก
ว่า
ใคร
เพื่อน
แก
อะ
ถาม
กัน
บ้าง
หรือ
ยัง
ให้
เธอ
ไป
ตั้ง
เยอะ
เมื่อกี้ให้ไปแล้ว
รับ
เมื่อกี้ให้ไปแล้ว
รับ
ได้ได้ให้เธอไปตั้งเยอะได้แค่เพื่อนเองเหรอบอกเลยใจฉันคิดไปมากกว่านั้น
Yeah.
มาโอเคใครเพื่อนแกรอบที่สองพี่สองไป
ไม่
ไม่ได้เออไม่ได้ไม่ได้ยาก
จะ
เป็นเพื่อน
แก
ว่ะ
ใคร
เพื่อนแก
อะทำ
กัน
บางหรือ
ยังให้
เธอ
ไปตั้ง
เยอะได้
แค่
เพื่อนเอง
เรือบอก
เลย
ฉันฉันใจเว้ยไอ้บูมใจเว้ย
เดี๋ยวพี่
ชัดมากเลยหัวใจ
เอาก็เราก็ต้องรักตัวเองหรือเปล่าพี่ก็
รอบสุดท้ายนะทุกคนฮึบเอาเลยนะไม่
ได้
อยาก
จะ
เป็น
เพื่อน
แก
ว่า
ใคร
เพื่อน
แก
อะ
ทำบาง
กัน
หรือ
ยัง
ให้
เธอ
ไป
ตั้ง
เยอะ
ได้
แค่
เพื่อน
เอง
เหรอ
บอก
เลย
ใจ
ฉัน
คิด
ไป
มาก
กว่า
นั้น
ไม่
ได้
อยาก
จะ
เป็น
เพื่อน
แก
วะ
ใคร
เพื่อน
แก
ขอ
เป็น
แฟน
ได้
ไหม
เพื่อน
ก็
มี
ตั้ง
ตั้งไว้ไหนตั้งตั้งตั้ง
ว้าว
เยอะ
เอ
เออโอเค
แล้ว
พอ
เธอ
งั้น
ก็
ช่าง
เธอ
ขอ
โทษ
ที
ที่
ที่
แค่
แกไงล่ะ
เกิน
กว่าชัว
กัน
โคตรเก่งเลยว่ะ
โอเค
โอเคใครเพื่อนแกสำเร็จ
เหลืออีกหนึ่งเพลงเพลงสุดท้าย
อ่ะเพลงไทยเราต้องทำให้ได้นะ
นั่นก็คือเพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อน
ถ้าเธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหม
ถ้าผิดจะเกิดอะไรขึ้นเดิมพันเลยดีกว่า
ท้ามาเลยได้หมดพี่
เฮ้ย ชัวร์เหรอ
ชัวร์
มึงท้าซีซัวท้าไม่ได้นะเฮียแถวนี้เขาเอาจริงนะ
เฮ้ยพี่เอาจริงผมเอาจริงเหมือนกัน
เออ วิดพื้นสักห้าสิบมั้ยล่ะ
โอ้โห
อ่ะไอ้ฝ้ายเตรียมตัวไว้ ไม่รู้ละเกมเนี้ยเอาจริงละ
อะไรไม่ได้ยินนะ
แกล้งเบลอไปเลยเดี๋ยวจบ
มา
เพื่อนเล่นไม่เล่นเพื่อนรอบแรกไปครับ
ถ้า
ถ้าเธอ
ถ้าเธอให้
ฉัน
เป็น
เพื่อนเล่น
อย่า
เล่น
เกิน
กว่านั้น
ได้
ไหม
ถ้า
ฉันเล่น
เกิน
เส้น
ไป
เธอรับ
ได้
ไหม
ช่วย
บอกฉัน
ซา
ที่
ว่า
ที่
ฉัน
ยืน
เธอ
ยืน
ที่
เดียว
กัน
ไหม
หยุด
เล่นเกิน
เพื่อน
เล่น
เธอให้ฉันเป็นเพื่อนเล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหมถ้าฉันเล่นเกินเส้น
มียากกว่านี้ป่ะนี่ไง
เอาคนอีกคนนึง
แต่ร้องกลับหลัง
แต่ว่าเพลงนี้ทำได้ อ่าไม่เป็นไรก็ประมาณนี้แหละอ่ะฝากผลงานทั้งหน่อยฮะสองคน Babepoom กับ Fyeqoodgurl ครับ
โอเคฮะ ก็ Babepoom นะครับ ฝากช่อง YouTube DUMBRecordings ครับ แล้วก็ใน IG ผม Babepoom underscore ครับผม ฝากเพลงที่จะปล่อยออกมาเรื่อยๆในปีนี้นะฮะ แล้วก็เพลงที่แต่งให้ศิลปินท่านอื่นด้วยนะฮะ ก็หวังว่าจะมาแต่งให้ที่นี่สักสักสักงานหนึ่งนะพี่
ได้เลยไม่มีปัญหา
ครับผมฝากด้วยครับ
ของเราก็เพิ่งปล่อยเพลงใหม่ไปค่ะ ชื่อเพลงว่าปอมปอมนะคะ สามารถฟังได้ทางช่อง Fyeqoodgurl ค่ะ แล้วก็ในช่องเราก็จะมีทำ cover ออกมาเรื่อยๆ rearrange ดนตรีใหม่ออกมาเรื่อยๆ ก็ฝากด้วยนะคะ มีเพลงเก่าอีก สองอันนี้คือเพลง Afraid แล้วก็เพลง Gone Girl ค่ะ แล้วก็ฝากซีรีส์ด้วยค่ะกำลังจะ on air เร็วนี้ ชื่อ Mission Fan Possible ค่ะ ทางช่อง ทู ไอ ดี ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีภาพยนตร์ภาพยนตร์ออกมาอีกก็ฝากติดตามด้วยค่ะ
ครับ
ว้าว
โอเคครับ อย่าลืมไปติดตามแล้วกันนะ จะเป็นเพลงใหม่เพลงเก่าเพลงที่กำลังจะทำหรือว่าจะอีกอนาคตก็อย่าลืมไปติดตามที่ Dumb Records ด้วยอ้าววันนี้ลาไปก่อนแล้วครับ เจอกันครับ